ข้อคิดหนุนใจ
โทษกันไปโทษกันมา เรากำลังติดอยู่ในตึกที่ไฟไหม้ และจะต้องตายในไม่ช้า พระบุตรของพระเจ้าเสด็จมาเพื่อช่วยเรา และทรงให้ทางออกจากตึกนั้นกับเรา โดยให้เราขึ้นไปนั่งบนรถเข็นของพระองค์ ถ้าเราขึ้นไปนั่งบนรถเข็น พระองค์จะทรงนำเราไปยังที่ปลอดภัย แต่ถ้าเราปฏิเสธ เราก็ต้องเผชิญกับความตาย คำถามก็คือ แล้วทำไมเราถึงไม่ขึ้นไปนั่งบนรถเข็นนั้น เหตุผลหนึ่งที่เรายังยอมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพระเจ้า อย่างราบคาบไม่ได้ ก็เพราะว่าเรายังคงโทษคนอื่นว่าเป็นต้นเหตุปัญหาชีวิตของเรา แทนที่จะดูว่าอะไรคือรากของปัญหาที่แท้จริง เราโทษคนนั้นที คนนี้ที เราบอกว่าเราทำงานมาเหนื่อยทั้งวัน กลับมาบ้านก็อยากจะพูดคุยกับภรรยา และได้รับความรักความสนใจจากเธอ แต่เมื่อกลับไปถึงบ้าน แทนที่จะพูดว่า วันนี้แย่จังเลย คุณช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ผมหน่อยได้ไหม เรากลับไม่พูดอย่างนั้น แต่หาเรื่องทะเลาะแทน เราพูดว่า คุณยังไม่ได้เปลี่ยนหลอดไฟในห้องน้ำอีกหรือ ภรรยาตอบว่า ยัง เพราะไปที่ร้านแล้วแต่ลืมซื้อ ทีนี้ภรรยาก็เอาเรื่องอื่นขึ้นมาพูดด้วย เธอถามคุณว่า คุณจดเบอร์ของคนที่โทรมาไว้ เพื่อจะได้โทรกลับหรือเปล่า เราก็ตอบว่าไม่ ภรรยาย้อนว่า คิดว่าคุณจดไว้แล้วซะอีก จากนั้นเราทั้งคู่ก็จะทะเลาะกัน แทนที่จะได้คุยด้วยกันดีๆ สนใจซึ่งกันและกัน เรากลับใช้น้ำเสียงดุดันชวนทะเลาะ ทั้งหมดก็เพราะมีบางคนที่ไม่สามารถยอมรับความรู้สึกของตัวเองได้ แต่กลับไปโทษคนอื่นแทน ตามตัวอย่างจากชีวิตของผู้เขียนที่เล่ามา การกล่าวโทษผู้อื่นนำไปสู่ความขัดแย้ง และไม่ได้สร้างความสนิทสนมกลมเกลียวแต่อย่างใด การกล่าวโทษผู้อื่นและความสนิทสนมกลมเกลียวไม่ใช่สิ่งเดียวกัน นับว่าอยู่คนละขั้วกันเลย การโทษผู้อื่นทำให้เราไม่ต้องยอมรับความจริงกับผู้อื่นและกับพระเจ้า ผู้เขียนไม่ทราบว่าเรามีปัญหาอะไรอยู่ แต่ท่านรู้ว่าการโทษคนอื่นไม่ใช่วิธีแก้ปัญหานั้นจริงๆ การกล่าวโทษคนอื่นอาจจะทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงปัญหาที่แท้จริงได้ ซึ่งวิธีเดียวที่จะเข้าถึงปัญหาได้ ก็คือจะต้องเผชิญหน้ากับมันเท่านั้น เราอาจจะหวังว่าเราจะเบี่ยงเบนสายพระเนตรของพระเจ้าที่จับจ้องมาที่ตัวเราไปสู่ผู้อื่นได้ อาจจะหวังว่าเราจะรอดพ้นจากการถูกลงโทษ แต่ถ้าเราไม่ยอมให้แสงสว่างของพระเจ้าส่องลงมาที่หัวใจของเรา การเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงก็จะไม่เกิดขึ้น
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่